วันนี้พวกเราจะมาชมพลังสิ พลังพลังใบไม้ขอเชิญ ชมกันมาเลยชมพลังใบไม้ได้เลยครับ
ครูวันคะ ครูวันลองดูเวทีสิคะว่าเราเสริมใยเหล็กอย่างดีหรือยังคะ
อ๋ออย่างดีแล้วค่ะคุณกิ๊กค่ะ
เอาเต็มที่เลยนะลูกกระโดดได้เต็มที่เลยนะลูกเวทีไม่หักแน่รับรองได้ พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับพลังใบไม้ค่ะ
ด้วยความฝัน บวกกับหัวใจของเราจะซื่อตรง ได้ทุ่มกายใจแน่วแน่นับร้อยปีสู่ความเป็นจริงที่ยิ่งใหญ่ ให้เราเท่านั้นเป็นผู้เดินนำ บนหนทางสดใส นี่คือวันของคนรุ่นใหม่ จับมือกันไปสู่ฝัน จะเป็นใบไม้ใบหนึ่งที่แข็งแรงจะรวมกันเป็นพันเป็นหมื่นล้านใบ จะรวมกันเป็นต้นโพต้นใหญ่ กิ่งก้านนั้นกว้างไกลแสนนานพลังใบไม้รวมตัวด้วยหัวใจ จะพาเราไปได้ดังต้องการเหน็ดเหนื่อยเพียงใดขอเพียงไม่หวั่น ขอให้มีเราขอให้มีกันตลอดไป ด้วยความฝัน บวกกับหัวใจของเราจะซื่อตรง ได้ทุ่มกายใจแน่วแน่นับร้อยปีสู่ความเป็นจริงที่ยิ่งใหญ่ ให้เราเท่านั้นเป็นผู้เดินนำ บนหนทางสดใส นี่คือวันของคนรุ่นใหม่ จับมือกันไปสู่ฝัน จะเป็นใบไม้ใบห ที่แข็งแรงจะรวมกันเป็นพันเป็นหมื่นล้านใบ จะรวมกันเป็นต้นโพต้นใหญ่กิ่งก้านนั้นกว้างไกลที่แสนนานพลังใบไม้รวมตัวด้วยหัวใจ ก็จะพาเราไปได้ดังต้องการเหน็ดเหนื่อยเพียงใดขอเพียงไม่หวั่น ขอให้มีเราขอให้มีกันตลอดไป จะเป็นใบไม้ใบหนึ่งที่แข็งแรงจะรวมกันเป็นพันเป็นหมื่นล้านใบ จะรวมกันเป็นต้นโพต้นใหญ่กิ่งก้านนั้นกว้างไกลที่แสนนานพลังใบไม้รวมตัวด้วยหัวใจ ก็จะพาเราไปได้ดังต้องการเหน็ดเหนื่อยเพียงใดขอเพียงไม่หวั่น ขอให้มีเราขอให้มีกันตลอดไป
น้องเขมนะคะ น้องเขมภูมิระพีนะคะ ยังไม่ได้ส่งตัวนะคะ ส่งตัวด้านข้างเวทีได้เลยนะคะ น้องเขมภูมิระพีอนุบาล3นะคะ ส่งตัวด้านข้างเวทีเลยค่ะ หมายเลขทะเบียนต่อเต่าถอฐาน 3358 รบกวนขยับรถด้วยนะคะ ต่อเต่าถอฐาน 3358 ค่ะ